สวัสดีค่ะ Wander Warehouse นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาปักหน้าตาให้ถุงผ้าค่ะ เป็นการทำให้น้องถุงผ้าธรรมดาเนี่ยกลายเป็นน้องขึ้นมานะคะ น่ารักแบบนี้เลยค่ะ เป็นงานปักที่ทำง่ายมากๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เราใช้เป็นถุงผ้าดิบไซส์เล็กนะคะของ Wander ค่ะ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนทำการร่างหน้าตาน้องลงไปนะคะ ดีไซน์ได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาสะดึงมานะคะ เอาสะดึงวงเล็กนะคะ ด้านในใส่เข้าไปในถุงผ้า ส่วนวงใหญ่ด้านนอกนะคะ ก็คือขันครอบลงไปนะคะ เอาให้แน่นค่ะ ตัวถุงผ้านะคะ ให้ทุกคนเปิดปากถุงไว้แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เวลาเราปักเนี่ย เราปักได้ง่ายขึ้นค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเตรียมไหมค่ะ เราทำการร้อยไหมนะคะ 3 สีที่เราจะปักหน้าตาน้องนะคะ เข้าไปเลย แล้วก็อย่าลืมผูกปมที่ปลายไหมอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ ให้พร้อมปักค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ที่ตาข้างซ้ายนะคะ เราจะปักด้วยเทคนิค satin stitch ค่ะ หรือว่าปักทึบนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้ทุกคนทำการตั้งเส้นแกนนะคะ เราก็คือจะทำการตั้งเส้นตั้งนะคะ ขึ้นมา 3 เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการปักถมในช่องนั้นนะคะ ให้มันทึบค่ะ ใครยังทำ satin stitch ไม่เป็นนะคะ ก็กลับไปดูคลิปสอนปักมือเน้นๆของเรา เดี๋ยวเราขึ้นหน้าปกคลิปไว้ให้นะคะ อันนั้นจะเป็นแบบสอนแบบขยายนะคะ รับรองว่าเข้าใจแน่นอนค่ะ ก็ตาข้างขวานะคะ แล้วก็ตัวจมูกสามเหลี่ยมเนี่ยก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยก็คือ satin stitch นะคะ เป็นการปักทึบค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมากันที่เส้นปากนะคะ เราใช้เทคนิค back stitch ค่ะ วิธีทำก็คือปักล้ำมาข้างหน้านะคะ1 stitch แล้วก็ปักย้อนกลับไปให้ต่อกับ stitch ก่อนหน้าค่ะ เป็นการเดินเส้นแบบที่ง่าย basic สุดๆนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นหน้าปกคลิปสอนปักเน้นๆไว้ให้ดูด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อปักเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมพลิกด้านหลังผูกปมตัดไหมให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถอดสะดึงนะคะ เอาถุงผ้าไปรีดก็จะได้น้องถุงผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นไงคะ ง่ายสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Wander ด้วยนะคะ อยากให้เราสอนงานฝีมืออะไรเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาทำนะคะ ฝากเข้ามา follow พวกเราตามช่องทางเหล่านี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ